สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องสามช่าและพี่เพื่อนๆชาว YouTube ทุกท่านนะครับ เดี๋ยววันนี้ มีพี่น้อง หลายท่านนะครับ แอดเข้ามาถามนะครับ บอกว่าพี่ก๊อฟช่วย ทำคลิปหาช่วงกระโดดให้หน่อยนะครับ ของแต่ละรุ่นนะครับ บางคนก็หาไม่เจอนะฮะก็ผมอยากอธิบายให้ฟังว่าอย่างหนึ่งก็แป้นแตรแต่ละแป้นมันไม่เหมือนกันนะครับสำหรับไอ แต่ละรุ่นนะครับของละรุ่นบางรุ่นก็กดง่าย บางรุ่นก็กดยากครับ ของกระบะก็มีหลายรุ่นที่ว่ากดยากแป้นแข็งๆเดี๋ยวนี้แป้นแตรของกระบะมาทำเป็นแป้นแข็งๆนะครับ แต่ก็เราก็หาช่วงกระโดดได้นะเราก็อาศัยแรงแล้วก็ จังหวะนะฮะแล้วก็ จุดที่เหมาะสมนะครับที่เราจะกดนะ เดี๋ยววันนี้ก็เอาเป็นคร่าวๆเป็นแตรของ ผมไปก่อนฮะเดี๋ยวเอาเป็นแตรรถใหญ่ไปก่อนนะเดี๋ยวจะไป หาช่วงกระโดดของรถกระบะให้คลิปหลังนะครับผมเดี๋ยวไปชมกันครับ นะครับตอนนี้เราก็มาอยู่ภายในรถนะของผมนะครับผมนะฮะแป้นแตรตัวนี้จะเป็นแป้นแตรของสแกนเนียนะครับสแกนเนียตัวนี้จะเป็นแป้นแตรที่ แข็งมากนะครับผมแต่ผมแกะขึ้นมานะครับแกะแกะแกะจากข้างในนะฮะมาแล้วก็ถอดตัวนี้ออกมานะครับผมมันจะเป็นสปริงอยู่ข้างใน สี่ตัวนะครับของผมนะแต่ขั้วแป้นแตรนี่ของผมจะเป็นตัวนี้กับตัวนี้นะฮะข้างบนกับข้างล่างนะครับผมแต่ของรุ่นธรรมดาเขาจะอยู่ซ้ายขวา นะฮะตัวนี้จะเป็นซ้ายขวา ตัวนี้จะเป็นแป้นแตรที่กดยากๆมากๆนะครับถ้าใครมีสแกนเนียตัว ของผมนี่นะหัวบางเนี่ยนะ นะตัวนี้เอ่อเครื่องสามร้อยนะฮะ ตัวนี้นะสแกนเนีย นะ แป้นแตรมันจะอยู่บนกับล่างนะขั้วแต่ธรรมดามันจะอยู่ซ้ายขวา นะครับ อ่าก็เดี๋ยวเรามาดูมาชมนะฮะช่วงกระโดดของผมนะส่วนมากของผมจะกดเนี่ยจับจับข้างบนแล้วก็กดข้างล่างนะฮะเพราะขั้วของผมจะอยู่ตรงนี้กับตรงนี้ นะมันจะง่าย มันจะยากหน่อยนะมันไม่ง่ายนะตัวนี้มันจะยากหน่อยนะ สำหรับของผมสำหรับคนที่มีแป้นแตรสแกนเนียตัวนี้นะฮะก็ดูไว้นะครับผมขั้วมันจะอยู่บนอยู่ล่างนะส่วนมากของเรามันจะตัวเนี้ยจะแน่นนะมันจะใช้บีบแค่ตรงเนี้ยนะ ตัวนี้นะ แต่ถ้าจะเล่นสามช่าเราก็ต้องแกะขึ้นมาหน่อยนะ ปรับแต่งสปริงนะให้มันเด้งนะตัวนี้ตอนแรกๆของผมก็แข็งไม่เด้งเลยนะผมก็มาแกะสปริงยืดสปริงขึ้นมานะให้มัน มีช่วงให้เราได้กดนะครับผม อ่าเดี๋ยวเรามาชมกันนะครับว่าช่วงกระโดดของผมอยู่ไหนและของแต่ละรุ่นอยู่ตรงไหน มันบางรุ่นมันก็ไม่เหมือนกันนะครับก็เอาไป ลองฝึกกันคร่าวๆนะฮะตรงนี้นะฮะเดี๋ยวเรามาชมกันครับผม อ่าเดี๋ยวเรามารับชมกันนะครับผมนะแป้นแตร นะของผมก็จะเป็นแนวนี้นะ มันจะมองเห็นหรือเปล่านะมันไม่มีที่ตั้งกล้อง ครับ แล้วเสียง จี พี เอส ก็ ดังนะ <laughs> อ่ะเดี๋ยวลองดูไว้มุมนี้นะน่าจะมองเห็นนะครับ ดูก่อนมองเห็นหรือเปล่า อ่ะเห็นนะผมนะ ฮะ แต่ตัวนี้นะช่วงกระโดดมันก็จะอยู่ ของผม มันจะอยู่บนกับล่างนะฮะ เราใช้น้ำหนักมือนะครับผมกระแทกกระแทกลงไปพร้อมบีบนะฮะ อุ้ยสับแปลกัน นะ เนี่ยอย่างนี้นะครับผมดู อย่างนี้มันก็ไม่กระโดดนะฮะแล้วก็ขยับ โอ้วันนี้ทำไมไม่กระโดดวะนะ นะ เนี่ยแล้วก็ขยับไปเรื่อยๆครับ นี่มันก็จะได้แล้วนะเราต้องขยับไปเรื่อยๆไปหาเรื่อยๆเดี๋ยวการทิ้งมือลงไปคือว่า ทิ้งลงไป เนี่ยครับผม ขวาซ้าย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 หรือทำมืออย่างนี้ก็ได้ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆแต่ส่วนมากผมจะใช้บีบนะฮะ บีบบีบข้างหนึ่งแล้วก็เคาะข้างหนึ่งนะฮะก็เนี่ยลองทำไปเรื่อยๆดูนะฮะ ลงคืนลงคืนลงคืนฮะ ลง พร้อมบีบลง ลงแช่ลงไปพร้อมบีบไม่ใช่แช่แช่มือลงไปนะครับพอกระแทกกระแทกแล้วก็บีบ อีกข้างหนึ่งกระแทกแล้วก็บีบอีกข้างหนึ่งนะ ขยับหาไปเรื่อยๆเมื่อกี้ของผมแรกๆจะไม่กระโดดใช่ไหมพอกดตรงนี้ เนี่ยตอนนี้กระโดดหมดแล้ว นะ มันก็จะเป็นช่วง ที่เราใช้มือนะ กำลังมือแล้วก็พร้อมกับจังหวะที่เราบีบนะมันก็ขวาซ้าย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 ถ้าเป็นของแต่พี่ธรรมดามันก็จะอยู่นี่ ซ้ายกับขวาตรงนี้นะครับของแต่ละคนเนี่ยของแต่ละคนก็จะอยู่ท่านี้ นะเวลากดสามช่านะครับผมนะ บางคนก็ใช้สองมืออย่างนี้นะครับ เนี่ยบางคนก็จะทำมืออย่างนี้ เนี่ยฮะของผมจะเป็นอย่างนี้นะบีบแช่บีบแช่นะครับผมเนี่ยถ้าจะเป็นของพวกพี่ก็จะอยู่ฝั่งนี้ นะกดไป เนี่ยการทิ้งมือทิ้งมือลงไปแล้วก็บีบทิ้งมือลงไปแล้วก็บีบไม่ต้องทิ้งแช่ไว้นะครับผมทิ้งทิ้งปล่อยลงไปแล้วก็พร้อมบีบอีกฝั่งซ้ายนะฮะ นะฮะเนี่ยลองขวาซ้าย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 กระแทกมือบีบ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 นะฮะ กระแทกมือแล้วบีบ นะ มันก็จะประมาณนี้นะครับผมนะถ้ารุ่นไหนหายากๆนะครับผม เราก็วนวนเลยเนี่ยบีบ นะ เนี่ยมันอยู่ที่การทิ้งจังหวะมือของเราลงไปนะครับถ้าแป้นแข็งเราก็ทิ้งแรงๆนะครับผม ทิ้งมือแรงๆถ้าเป็นแป้นที่ นิ่มๆนะก็ทิ้งมือเบาๆ มันจะสัมผัสของมันได้เองนะครับผมช่วงกระโดดอะนะ บางคนถามว่าพี่ก๊อฟ ทำไมผมหาช่วงกระโดดไม่เจอเลยนะครับผมมันต้องดูที่น้ำหนักมือเราด้วยดูที่แป้นเราด้วยแป้นเราแข็งหรือว่าไม่แข็งบางแป้นนะครับแทบจะไม่กระโดดเลยนะครับเวลาเคาะไปนะครับแป๊ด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 ซ้ายขวาซ้ายขวานะครับเป็นเพราะว่าสปริงมันไม่มีการให้ตัวนะครับผมให้ตัวให้เราได้กระโดดนะแป้นมันจะชิด นะตัวนี้มันชิดพอชิดไปแล้วพอเรากดไปมันก็จะ ติดมันจะไม่มีช่วงกระโดดให้เรานะครับแต่แป้นที่กดง่ายที่สุดก็คือแป้นอีซูซุนะฮะ กับแป้นฮีโน่ก็เป็นบางรุ่นนะครับผมบางรุ่นจะเป็นวงกลมตรงกลางตัวนี้นะครับน่าจะเป็นซีรีส์ห้านะครับแป้นตรงกลางๆตัวนี้นะ ก็เราก็จะใช้กดแบบ ถ้าแป้นมันอยู่ตรงกลางเนาะเราก็จะหามุมนึงมุมไหนก็ได้ที่เราใช้บีบเนี่ยเอามือบีบลงไปเนี่ยแป้น แป๊ดนะครับ และอีกมือนึงเนี่ยเราก็หาวนเลย นะแต่แป้นกลมๆกดง่ายกระแทกลงไปตรงกลางอ่ะของฮีโน่นะครับผม แต่อีซูซุนะครับเป็นแป้นแต่ที่ว่าเทพเขาใช้นะจังหวะอะไรก็ใช้ได้หมดนะครับแป้นอีซูซุนะเป็นแป้นที่กดง่ายแล้วแบบเล่นสามช่าจังหวะไหนก็ได้หมดอ่ะนะ นะแต่บางรุ่นที่เข้ามาถามผมน่าจะเป็นพวกฮีโน่มากกว่านะครับผมหาช่วงกระโดดไม่ค่อยเจอนะ เอาง่ายๆตรงนี้คือถ้าหาช่วงกระโดดไม่เจอ นี่นะฮะดูมือนะครับผม ดูมือ เรามากดที่เดียวกันเลยนะที่เดียวกันรอบๆรอบๆนิ้วโป้เราเนี่ยหาเลยรอบๆนิ้วโป้เราเนี่ย ของพี่จะเป็นครับของพวกพี่จะเป็นแป้นยาวๆใช่ไหมแป้นยาวๆแล้วก็หามุมหนึ่งมุมไหนบีบใช่ป่ะเนี่ยหากดใกล้ๆมือเราเนี่ย เนี่ย เนี่ยถ้าตรงนี้ไม่กระโดด แล้วก็ขยับมาหน่อยให้มาตรงหัวนิ้วชี้ จะห่างกันไม่มากนะครับ นะเนี่ย กดชิดๆกันเลยเนี่ยดูการกระแทกมือ นะเนี่ยแหละหารอบๆตรงนี้ของเราก็ได้นะ อ่าโอ้โหแต่ไหม้ไปแล้วมั้ง <laughs> นะก็ ง่ายๆก็คือว่าเราใช้ จังหวะการทิ้งมือนะ คนที่ลองหัดใหม่ๆก็ อย่างนี้ไปก่อนขวาซ้ายขวาซ้ายลองทิ้งจังหวะมือไปเรื่อยๆนะครับ โอ้แต่พังไปแล้วมั้งครับ <laughs> นะจังหวะขวาซ้ายขวาซ้ายขวาซ้ายนะครับผม เคาะกระแทกลงไปบีบกระแทกลงไปแล้วบีบเราดูน้ำหนักมือเรานะ กระแทกเบา มันไม่นี่เว้ยมันไม่ มัน ไม่กระโดดก็ ลงน้ำหนักไปอีกหน่อยลงน้ำหนักไปอีกหน่อย ลงน้ำหนักขึ้นแล้วก็บีบลงน้ำหนักขึ้นแล้วก็บีบ ขวาซ้าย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 นะสำหรับคนที่ถนัดถนัดถนัดฝั่งขวานะฮะเอามือขวาไว้เคาะนะครับผมเอามือซ้ายไว้บีบขวาซ้าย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 นะ ลองน้ำหนักมือไปเรื่อยๆนะครับผมลองน้ำหนักมือไปเรื่อยๆแล้วก็หาทิศทางนะครับผมหาที่ที่เหมาะสม ส่วนส่วนมากนะครับพวกฮีโน่นะครับ ผมไปบีบของเอ่อของของพี่ไก่นะพี่ไก่เขาจะอยู่ข้างบนนะข้างบนมันจะนิ่มๆง่ายๆหรือตรงอ่าอะไรอะถ้าบางรุ่นมันมี airbag ก็กดตรง airbag อะนะนิ่มนะ แล้วก็มุมซ้ายมุมขวานี่ก็จะเป็นมุมที่กระโดดแต่เราต้องหาขึ้นข้างล่างข้างบนนะข้างล่างข้างบนขยับขยับขยับเรื่อยๆกระแทกแล้วขยับเรื่อยๆนะหามุมหาจุดไหนจุดไหนที่เราจำได้แล้วก็ จำไว้นะครับผมเล่นกระโดดช่วงไหนเราก็จะจำช่วงนั้นไว้นะครับผมแล้วก็เคาะตรงนั้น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 พอเคาะตรงนั้นไปเรื่อยๆบางทีสปริงมันจะล้าแล้วก็ขยับขยับขยับตามมุมนะ เนี่ยเนี่ยของผมเนี่ยบีบจนมันเลยตรงนี้แป้นนะครับผมนะ เนี่ยผมจำของผมตรงนี้ได้นะครับผม แล้วก็ ลองไปหัดทำกันดูนะฮะถ้าสงสัยอะไรยังไงก็คอมเมนต์เข้ามาถามกันได้นะครับของแต่ละรุ่นนะผมเดี๋ยวผมจะทำคลิปบีบสอนบีบช่วงกระโดดไปเรื่อยๆนะฮะเราไม่มีไม่มีอะไรมากนะครับมันอยู่ที่จังหวะมือของเราแป้นเราแข็งเราก็ลงแรงหน่อย นะฮะหัดไปขวาซ้ายขวาซ้าย ขวาบีบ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 ไปเรื่อยๆนะครับผม แล้วเรา นะถ้ามันไม่กระโดดแล้วก็ จำไว้อยู่อย่างหนึ่งครับแรงมือที่เรากระแทกลงไปแป้นแข็งกับแป้นอ่อนแป้นอ่อนเราก็เคาะเบาๆนะฮะแป้นนิ่มๆนะฮะเราก็เคาะเบาๆถ้าแป้นแข็งเราก็ลงแรงหน่อยนะครับผมลงแรงหน่อยแล้วก็ หัดไปขวาซ้ายขวาซ้ายสำหรับคนที่ถนัดขวานะครับขวาซ้าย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 ทิ้งน้ำหนักมือไปเรื่อยๆนะฮะหาจังหาตำแหน่งนะหาตำแหน่งเนี่ยใช้ใช้ช่วงสั่นมือนะฮะช่วงนี้ช่วงนี้ของเรานะครับผมเนี่ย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  โอ้ชี้ไม่ได้ <laughs> นะช่วงเนี้ยช่วงเนี้ยนะครับผมกระแทกลงไป เนี่ยนะเนี่ยกระแทกลงไปเงี้ย บางคนก็เขาถนัดงี้นะฮะเป็นแต่เขาอยู่อย่างงี้เนี่ยเราก็เอาพวกเนี้ย สั่นมือของเราข้างล่างเนี่ยครับเคาะลงไปแต่ผมวันนี้เราก็นะฮะคลิป สอนบีบช่วงกระโดดนะฮะอาจจะละเอียดมั่งหรือไม่ละเอียดมั่งนะฮะมือใหม่ก็ลองไปหัดทำกันดูนะครับลอง ไปหัดฝึกกันดูนะฮะลองหัดลองฝึกเรื่อยๆเดี๋ยวก็ชินเดี๋ยวก็เป็นนะฮะเดี๋ยวก็เป็นเทพนะผมเห็นโอ้เป็นเทพกันหลายคนเลยนะฮะจังหวะหลายๆจังหวะแล้วก็จังหวะใหม่ที่ว่ามาจากต่างประเทศนี่ก็ ก็ฮิตเล่นกันนะครับผมก็ยังไม่เป็นเลยนะครับผมก็ยังไม่ค่อยได้ฝึกเนี่ย นะเป็นแต่เราไม่เอื้ออำนวยนะครับผมมัน มันคนละแบบกันนะแป้นแตรที่เขาใช้จังหวะนั้นมันจะเป็นแป้นที่นิ่มๆนะใช้มือกดมือเดียวนะครับผม โอเคครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับผมนะก็ ฝากช่อง YouTube กอล์ฟซิ่งวิ่งขวาไว้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ